จากเรื่องทองคำต้องจับตาเรื่องเงินสดกันหน่อยเพราะว่าผู้ว่าแบงก์ชาติเปิดเผยข้อมูลนะครับว่ามีคนถอนเงินสดถึง สองร้อยห้าสิบ ล้านบาทในช่วงการเลือกตั้งเรื่องนี้เนี่ยก็เลยทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างกกต.มีมติขอเอกสารจากแบงก์ชาติมาตรวจสอบครับ ที่ประชุมกกต.มีมติให้เรียกเอกสารจากแบงก์ชาติมาประกอบการดำเนินการตามหน้าที่และอำนาจและมอบให้รองเลขาธิการด้านสืบสวนเดินทางเข้าไปรับข้อมูลจากแบงก์ชาติในวันพรุ่งนี้พร้อมกับทำ เอ็ม โอ ยู กับแบงก์ชาติเพื่อขอข้อมูลลักษณะแบบนี้โดยไม่ต้องมีหนังสือขอเป็นคราวๆไปเพื่อจะได้มาดำเนินการตามหน้าที่และอำนาจควบคุมให้การเลือกตั้งเป็นไปโดยสุจริตเที่ยงธรรม ด้านนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีชื่นชมผู้ว่าแบงก์ชาตินะครับบอกว่าเป็นหน้าที่ที่จะต้องรายงานและการชี้แจงแบบนี้ก็ดีอย่างแสดงว่าผู้ว่าแบงก์ชาติเอาจริงเป็นสิ่งที่ดีที่ทำให้การเมืองโปร่งใสมากขึ้น ส่วนมองการเลือกตั้งครั้งนี้ที่มีการใช้เงินยังไงบ้างนายอนุทินบอกว่าพอดีตนไม่ได้ทำก็เลยไม่มองและมีคนที่รับผิดชอบอยู่แล้วครับ
เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส เปลี่ยนความกลัวเป็นความมั่นคง เลือกเพื่ออนาคตที่ชัดเจน